ซุปเปอร์โพลเผยเพื่อไทยอันดับหนึ่งในขณะที่ลุงตู่เป็นขวัญใจใน Line Today ที่หลายคนร่วมโหวตให้เป็นนายกรัฐมนตรีต่ออีกสมัย ช่วงนี้อุณหภูมิทางการเมืองกลับมาร้อนแรงอีกครั้งแล้วนะครับ ดูจากการที่สภาล่มบ่อยจนเริ่มมีการเรียกร้องให้ยุบสภาเถอะ แล้วก็มีคำถามว่าถ้าเลือกตั้งตอนนี้พรรคไหนจะชนะ ล่าสุดซุปเปอร์โพลได้ทำผลโหวตออกมา ผลปรากฏว่าพรรคเพื่อไทยนำมาเป็นอันดับหนึ่งและอันดับ2เป็นของพรรคภูมิใจไทย อันดับ3คือพรรคประชาธิปัตย์ อันดับ4เป็นของพรรคพลังประชารัฐที่เสนอลุงป้อมเป็นแคนดิเดตนายก อันดับที่5พรรคก้าวไกล และที่น่าสนใจอยู่ตรงนี้ครับ อันดับที่6คือพรรครวมไทยสร้างชาติที่เสนอลุงตู่เป็นแคนดิเดตนายกรัฐมนตรี ดังนั้นถ้าดูผลโหวตจากซุปเปอร์โพลณตอนนี้ถือว่าพรรคเพื่อไทยและพรรคภูมิใจไทยสูสีกันเลยทีเดียว เพราะคะแนนโหวตต่างกันไม่เยอะเลย ในขณะที่พรรคอื่นคงต้องเร่งทำการบ้านในเรื่องนโยบายหาเสียงอย่างเร่งด่วน แต่เมื่อมาดูโพลอีกด้านหนึ่งนะครับ ที่ทำขึ้นโดย Line Today ผลโหวตกลับพลิกไปคนละเรื่องเลยทีเดียว โดย Line Today ได้ทำโพลนี้ขึ้นในหัวข้อที่ว่าอยากได้ใครมาบริหารประเทศคนต่อไป ผลออกมานะครับ ปรากฏว่าพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา แคนดิเดตนายกรัฐมนตรีแห่งพรรครวมไทยสร้างชาตินำโด่งเป็นอันดับหนึ่งห่างจากอันดับ2เยอะพอสมควร ซึ่งอันดับ2เนี่ยตกเป็นของนางสาวแพทองธารชินวัตรหรืออุ๊งอิ๊งแห่งพรรคเพื่อไทย และอันดับ3คือนายพิธาลิ้มเจริญรัตน์หัวหน้าพรรคก้าวไกล สังเกตได้ว่าอันดับ2และ3เนี่ยคะแนนที่ได้สูสีกันมากแบบกินกันไม่ลง และอันดับ4คือพลตำรวจเอกเสรีพิสุทธิ์เตมียเวทหัวหน้าพรรคเสรีรวมไทย ต่อมาอันดับที่5คือคุณหญิงสุดารัตน์เกยุราพันธ์แห่งพรรคไทยสร้างไทยนะครับในขณะที่นายอนุทินชาญวีรกุลแห่งพรรคภูมิใจไทยได้อันดับที่10และนายจุรินทร์หัวหน้าพรรคประชาธิปัตย์อยู่ในอันดับที่11ส่วนพลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณแคนดิเดตนายกรัฐมนตรีของพรรคพลังประชารัฐอยู่ในอันดับที่12เลย เมื่อนำมาเปรียบเทียบกันระหว่างผลโพลของซุปเปอร์โพลที่พรรคเพื่อไทยเนี่ยนำโด่งกับ Line Today ที่คะแนนของลุงตู่ขึ้นนำมาจะเห็นเลยว่าต่างกันคนละเรื่องเลยทีเดียว โดยเราอาจจะตั้งข้อสงสัยได้ว่าหัวข้อการทำโพลต่างกันออกไป เพราะของซุปเปอร์โพลที่เน้นถามไปว่าจะเลือกพรรคอะไรมากที่สุดกับของ Line Today ที่เน้นไปถามว่าจะเลือกใครมาบริหารประเทศคนต่อไป โพลหนึ่งเน้นที่พรรคอีกโพลเน้นที่บุคคล คะแนนนิยมจึงออกมาต่างกันขนาดนี้ แต่ไม่ว่าผลโพลจะออกมายังไง เส้นทางการเลือกตั้งที่ยังไม่ทันเริ่ม ก็อาจจะมีการพลิกผันแบบไม่คาดฝันก็เป็นได้ เกมนี้ยังคงต้องดูกันยาวๆ แล้วคุณล่ะ มีพรรคไหนในใจ หรือเชียร์ใครเป็นนายกรัฐมนตรีคนต่อไป ก็สามารถคอมเมนต์พูดคุยกันได้นะครับ สุดท้ายนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กดกระดิ่งแจ้งเตือนช่องเรากันไว้ด้วยนะครับ จะได้ไม่พลาดข่าวและสาระดีๆ ที่มีมาฝากทุกวัน hizmovie ช่องเนี้ยมีแต่เรื่องสนุก